สวัสดีครับจากร้าน Kitchenmall ครับและนี่คือเครื่องผสมอาหารหรือว่าเครื่องตีแป้งนะครับมันจะเป็นเครื่องมิกเซอร์ ตัวของทางร้านเครื่องผสมอาหารเครื่องตีแป้งเนี่ยครับของทางร้านอ่ะจะมีเริ่มต้นอยู่ที่ขนาด 5 ลิตร 10 ลิตร 15 ลิตร 20 ลิตร 30 ลิตร หรือมีขนาดมากจนถึง 80 ลิตรครับอยู่ที่ลูกค้าต้องการ ตัวที่ผมเอามาโชว์เนี่ยคือ 20 ลิตร ตัวเนี้ยมอเตอร์มีขนาดใหญ่ครับตัวเนี้ยมอเตอร์อยู่ที่ 1,500 วัตต์ครับอยู่ที่ประมาณ 2 แรง ครับผมตัวเครื่องตีแป้งเนี่ยนะครับถ้าเป็นตัวตะกร้อเนี่ยครับมันเหมาะสำหรับ ตีไข่ตีครีมแล้วก็ตีเค้กครับถ้าเป็นใบพายเนี่ยเขาเหมาะสำหรับตีพวกเนยพวกชีสคุกกี้ครับส่วนตัวตะขอเนี่ยเขาจะใช้สำหรับไว้กับนวดแป้ง ถ้าลูกค้าบางท่านที่เขาใช้ในจำนวนเยอะๆตัวตะขอเนี่ยครับเหมาะเพราะว่าตัวเนี้ยเป็นมอเตอร์ไซส์ใหญ่ ปุ่มสีเขียวคือปุ่ม start ครับปุ่มสีแดงคือ stop ส่วนคันโยกเนี่ยมันจะมี 3 ระดับ มี high คือสูง low คือต่ำ medium คือกลางโดยการหมุนคันโยกตามเลยครับประมาณนี้ อย่างที่ลูกค้าเห็นตัวเนี้ย เป็นตัวตะกร้อนะครับส่วนมากลูกค้าเขาจะใช้เป็น high ครับผม ถ้าอย่างตัวใบพาย เนี่ยเขาจะใช้อยู่ในระดับกลางครับ นี่นะครับใบพายจะใช้ในระดับกลาง ถ้าเป็นตัวที่เขาใช้ระดับ ต่ำครับก็จะใช้เป็นตัวตะขอแบบนี้ พวกนวดแป้งตีแป้งอะครับใช้เป็นแบบนี้ ต่อไปตัวด้านหลังนะครับ ตัวเนี้ยมันจะเป็นปรับความสูงต่ำของตัว ถังสแตนเลสครับให้มีความสูงต่ำในระดับที่เราใช้งาน เนี่ยครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับสูงต่ำได้ดีครับถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยมันจะเป็นแบบคันโยกมันจะปรับได้แค่สูงเลยไม่ก็ต่ำเลยครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะมาลองสาธิตวิธีการใช้งานตัวเครื่องให้ดูนะครับมาชมกันเลยครับ เมื่อเรากดปุ่มสีเขียวนะครับ ตัวเครื่องจะเริ่มทำงานสตาร์ทนะครับ นี่ ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นระดับ High นะครับเลื่อนคันโยกเอา ตัวนี้ครับ ของตัวเครื่องเนี่ยถ้าตัวระดับ High เนี่ยทำความเร็วได้อยู่ที่ 380 รอบต่อนาทีครับ ถ้าเป็นตัว medium ครับจะได้อยู่ที่ 160 รอบต่อนาทีครับ ส่วนต่ำเนี่ยจะได้อยู่ที่ 102 รอบต่อนาทีครับ ตัวจอสเปคคุณลูกค้าสามารถดูตรงแผ่นเพจได้เลยครับ มันจะมีบอกไว้อยู่ ครับผมวิธีการเปลี่ยนหัวนะครับอันดับแรกคือให้เลื่อนตัว ถังมานะครับ ลงมาต่ำที่สุดก่อน พอต่ำสุดแล้วนะครับ ให้เราหมุนตัวนี้ครับ มันจะเป็นเกลียวล็อกให้ดันขึ้นนิดนึงแล้วก็หมุนตามล็อกมันแล้วดึงลงมาได้เลยครับ จากนั้นวิธีการเปลี่ยนหัวก็คือ ยกตัวถังมันออกมานิดนึง โอเคมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนก็คือให้เอาสมมุติถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นไม้พาย เราก็ใส่ไม้พายวางไว้ในนี้ก่อน ยกตัวถังนะครับ ไปวางไว้ แล้วก็มันจะมี ด้านหลังนะครับ เป็นสลักด้านหลัง ให้ใส่ให้ตรงรูนะครับ แล้วก็จะมีตะขอล็อกสองข้างด้านข้าง พอเราใส่ล็อกด้านหลังให้มันตรงเรียบร้อย ตรงนี้ก็ใส่ตรงนี้ครับสองข้างให้มันลงล็อกพอดี ครับ จากนั้นมาใส่ที่หัวนะครับ หัวมันก็จะอยู่ที่สลักนี้เหมือนกัน ตรงนี้ครับ ดันเข้าไปตรงให้ตรงสลักเลย หมุนนิดนึงให้มันเข้าล็อก แล้วปล่อยลง โอเค แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วครับ เราก็จะมากดใช้งานเหมือนเดิมนะครับ ต้องดูด้วยว่าถ้าเป็นหัวตัวใบพายให้ใช้เป็นขนาดระดับกลางพอคือมีเดียม เนี่ยครับคือใบพาย ใบพายนี้ไว้สำหรับตีเนยชีสคุกกี้นะครับ ครับผมและนี่คือตัวตะขอนะครับ ไว้นวดแป้ง พวก ร้านเบเกอรี่หรือว่าที่สอนเขาทำเบเกอรี่อะครับ ตัวมอเตอร์ที่เขาแนะนำอะคือไม่ต่ำกว่า 500 วัตต์ ซึ่งตัวของทางร้าน Kitchenmall เนี่ย 1,500 วัตต์ ซึ่งเยอะมากครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องการว่านวดแป้งไม่ได้แน่นอน ข้างในภาชนะเป็นสแตนเลสนะครับ เป็นเกรดอาหาร พวกตะขอพวกวัสดุต่างๆครับ โอเคเลยทีเดียว เหมาะสำหรับผู้ประกอบการที่จะเอาไปทำ ร้านเบเกอรี่ทำขนมปังขายนะครับ ครับผม และนี่คือเครื่องมิกเซอร์นะครับของทางร้าน Kitchenmall หรือว่าที่เขาเรียกกันง่ายว่าเครื่องตีแป้งครับ ถ้าลูกค้าท่านใดครับสนใจติดต่อสอบถาม เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรกับ ID Line ไว้ที่หน้าร้านได้เลยครับ ทางร้าน Kitchenmall ขอขอบคุณมากครับ